เปลี่ยนรูปวาดแบบนี้ให้เป็นรูปวาดแบบนี้ด้วย AI ง่ายๆ ที่เว็บ Clipdrop ค่ะ และเขายังมีฟีเจอร์อื่นๆ ที่สามารถช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ฟรีและดีอีกแล้วค่ะ การมาของ AI เนี่ยเรียกได้ว่าเราคงต้านไม่ได้แล้วนะคะทุกคน มันเป็นเทคโนโลยีที่จะมาช่วยให้เรามีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ AI หลาย ๆ ตัวเนี่ยถ้าเราใช้งานเป็นใช้งานคล่องนะคะ เราก็สามารถที่จะให้เขามาช่วยทำงานเป็นผู้ช่วยของเราได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะหวานจะพาไปรู้จักกับ AI ที่ชื่อว่า Clipdrop ค่ะ ซึ่งเจ้า AI ตัวนี้นะคะน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเขามีฟังก์ชันต่าง ๆ ที่ช่วยให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ text to image ที่หลาย ๆ คนน่าจะชินกับการใช้ Midjourney แล้วใช่ไหมคะสำหรับเว็บนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่า image to image เราสามารถที่จะวาดรูปเป็นแบบก้างปลาวาดรูปง่อยๆ แบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะ generate รูปออกมาได้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ รวมถึงฟังก์ชันการลบ background ด้านหลัง การลบสิ่งต่างๆ ในรูปภาพ การเปลี่ยนท้องฟ้า การเปลี่ยนเฉดสี เปลี่ยนองค์ประกอบต่างๆ ในภาพ ให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้หวานจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เดี๋ยวหวานจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะสำหรับเว็บไซต์ Clipdrop นะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ยทำงานโดยใช้ AI นะคะทุกคน เว็บนี้เนี่ยเราสามารถใช้ฟรีได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันของเว็บไซต์กันเลยดีกว่าค่ะ หวานเริ่มจากอันนี้แล้วกันนะคะ Stable Doodle นะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวาดรูปแบบง่อยๆอะนะคะ แล้วก็พิมพ์ prompt บอกเขานิดนึงนะคะ เผื่อเขาดูไม่รู้เรื่องนะ ว่าเราวาดรูปอะไรนะคะ อย่างอันนี้นะคะ เดี๋ยวหวานจะลองวาดรูปเป็นรูปไอติมโคนลงไปนะคะวาดลงไปแบบนี้แหละค่ะ เป็นเส้นๆ เป็นแบบเหมือนตอนที่เราวาดตอนเด็กๆอะนะคะ แล้วเดี๋ยวหวานพิมพ์บอกเขาสักนิดนึงนะคะว่านี่คือไอติมค่ะ เดี๋ยวเขาไม่รู้นะคะว่าเป็นไอติม แล้วลองกด generate เลยค่ะ พอกด generate นะคะ เขาก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาค่ะว่าถ้าเรา subscribe นะคะ มันจะ faster ค่ะ การ generate เนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้แบบฟังก์ชันฟรีไปก่อนนะคะพอกด generate แล้วนะคะ รอสักครู่นะคะ เราก็จะได้รูปไอติมมาแล้วค่ะ สีสันสดใสนะคะ ดูสวยกว่าที่หวานวาดเยอะเลยนะคะ ถึงแม้มันจะมีเค้าโครงของสิ่งที่หวานวาดไว้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็ดูดีขึ้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราลอง generate อีกรอบนึงแล้วกันนะคะพอกด generate อีกรอบนึงแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าเราได้ลองใช้เต็ม limit แล้วนะคะสำหรับคนที่จะไม่สมัครสมาชิกนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้ต่อนะคะ เราจะต้องทำการสมัครสมาชิกแบบ free account นะคะทุกคน เพื่อที่จะใช้งานต่อในเว็บนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ทำการสมัครค่ะ กลับไปที่หน้าแรกนะคะ กดที่ Sign in Sign up ที่ปุ่มมุมด้านขวาบนตรงนี้เลยนะคะ เราสามารถเลือกสมัครได้จากอีเมล Sign in with Google Facebook หรือว่า Apple ก็ได้นะคะพอกรอกอีเมลเข้าไปแล้วนะคะ เราจะได้อีเมลจาก Clipdrop มาค่ะ ซึ่งในอีเมลนะคะ เขาก็จะมีลิงก์ที่เขียนว่า Sign in to Clipdrop นะคะ เรากดตรงนั้นปั๊บ เว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะเปิดหน้าต่างใหม่เข้าสู่เว็บ Clipdrop อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะมี pop up ขึ้นมานะคะ Please provide your email for confirmation นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ให้เราใส่อีเมลของเราลงไปอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการ sign up แล้วก็ sign in เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ฟังก์ชันอื่นๆของ Clipdrop ต่อเลยค่ะ กลับไปที่ Stable Doodle อีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้เราได้วาดรูปไอติมไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาวาดรูปน้องแมวกันบ้างนะคะ แล้วก็เราลองเพิ่มรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ มีการวาด background เพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกเหนือจากรูปน้องแมวด้วยนะคะ ดูซิว่าเขาจะ generate ออกมาได้เป็นแบบไหนนะคะหวานใส่ prompt เข้าไปนะคะว่า cat and house นะคะ รูปที่ได้ออกมาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน มันก็สวยขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังดูไม่โปรสักเท่าไหร่เนาะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ เราสามารถที่จะเลือกสไตล์ได้นะคะเดี๋ยวหวานลองเลือกสไตล์เป็นแอนิเมะดูนะคะ น่ารักขึ้นนะทุกคน ดูเป็นแอนิเมะมากขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เขาก็พยายามที่จะ generate อยู่ภายใต้รูปที่เราวาดนะคะ รูปบ้านด้านหลังเนี่ยก็ยังมีบ้านอย่างชัดเจนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองวาดรูปที่มีรายละเอียดน้อยกว่านั้นอีกสักหน่อยนะคะ ดูซิว่าเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่านะคะ หวานลองวาดรูปน่องไก่แบบนี้แล้วกันนะคะ เป็นน่องไก่ที่ดูไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะคะทุกคน แล้วก็พิมพ์ prompt ลงไปนะคะว่า chicken drumstick นะคะ อันนี้หวานยังเลือกแบบแอนิเมะอยู่นะคะกด generate มาแล้วแปลกมากเลยทุกคน ไม่ใช่อะมันไม่ใช่ไหนลองเลือกแบบ 3D โมเดลบ้างนะคะ โอ้โห ได้เป็นน่องไก่เป็นจานๆ ได้มาหลายน่องเลยนะคะทุกคนแต่ภาพมันดู real มากเลยนะคะ ดูแบบ 3D จริงๆอะดู realistic ขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวลองแบบ neon punk ดูบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ มันออกมาเป็นลูกเจี๊ยบเลยค่ะ สงสัยรูปวาดของหวานเนี่ยมันจะดูง่อยจนเกินไปนะคะ AI ยังดูไม่ออกเลยนะคะ ขนาดพิมพ์ไปแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูฟังก์ชันอื่นๆของเว็บไซต์ดูบ้างนะคะ หวานว่าอันเนี้ยหลายๆ คนน่าจะได้ใช้นะคะ ในส่วนของฟังก์ชันของ Clean Up ค่ะ Clean Up เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่สมมุติว่าเรามีรูปถ่ายอยู่นะคะแล้วเราต้องการที่จะลบบางสิ่งบางอย่างในรูปถ่ายออกนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ต้องเข้าโปรแกรมเฉพาะทางอย่างเช่นโปรแกรม Photoshop ในการรีทัชนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการรีทัชเนี่ย การที่จะลบวัตถุบางอย่างออกจากรูปของเราเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรใช่ไหมคะ แต่ว่าใน Clipdrop เนี่ยเขามีฟังก์ชันนี้ให้ใช้ค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่าย ๆเลยค่ะถ้าเราเลือกเข้ามาใน Clean Up แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหวานจะลองใช้รูปที่เขามี Example อยู่ในเว็บไซต์ให้ดูแล้วกันนะคะ หวานเลือกมาเป็นรูปนี้นะคะ วิธีการก็คือให้คุณเนี่ยไปเอายางลบนะทุกคนมาป้ายตรงจุดที่คุณต้องการที่จะลบนะคะ อันนี้เนี่ยหวานไปป้ายตรงจุดที่มันเป็นรูปบอลลูนนะคะ ทั้งบอลลูนจริงๆ และบอลลูนที่เป็นเงาอยู่ในน้ำเลยนะคะ แล้วกดที่ปุ่ม clean ค่ะ คุณก็จะสังเกตเห็นได้ว่าบอลลูนเนี่ยหายไปแล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างเนียนมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แล้วเราถ่ายรูปมานะคะ ติดคนอื่นมาเนี่ย เราอยากจะให้มีแค่เราอยู่ในรูปนะคะ เราก็สามารถที่จะมาใช้ฟังก์ชันนี้ได้ค่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเช่นเดียวกันค่ะ คือฟังก์ชัน Relight นะคะ ฟังก์ชัน Relight เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแสงในภาพให้กับเรานะคะ ซึ่งนอกจากที่เราจะเปลี่ยนสีของแสงให้กับภาพของเราได้แล้วเนี่ย เรายังเปลี่ยนมุมได้ด้วยนะคะทุกคนเรามาลองดูภาพตัวอย่างอันนี้นะคะ หวานลองเปลี่ยนแสงให้เป็นสีออกส้มๆนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นสีแดงเลยนะคะทุกคน ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ารูปที่ได้เนี่ยด้านบนที่ส่องเข้ามาเนี่ยเป็นสีแดงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยก็เป็นสีเหลืองเดี๋ยวหวานลองเปลี่ยนสีด้านล่างเป็นสีม่วงดูบ้างนะคะ ทุกคนเห็นเงาแสงไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยค่ะ แต่มันเป็นเงาที่แบบสมจริงมากๆเลยนะคะ เหมือนเราไปซื้อไฟนีออนสีม่วงมาสาดใส่รูปของเราอะค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำได้เนียนมากๆเลยค่ะทุกคน และวิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใส่โค้ดอะไรให้ยุ่งยากนะคะ แค่กำหนดจุดที่เราต้องการที่จะให้แสงยิงเข้าไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีของแสงนั้นค่ะ ถ้าคุณเปลี่ยนสีได้ตามต้องการแล้วนะคะ ก็แค่กดดาวน์โหลดรูปค่ะ ด้านบนนะคะ เราสามารถดูรูป before กับ after ได้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลยค่ะทุกคน และนอกจากนี้นะคะในเว็บ Clipdrop เนี่ยเขาก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้งานช่วยให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่น การลบตัวหนังสือออกจากรูปของเรานะคะ นี่เขามีตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ลบ text ออกจากตึกนะคะ หรือว่าลบ text ออกจาก packaging นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยใครที่ทำ product หรือทำงานดีไซน์นะคะ ก็สามารถมาใช้เว็บนี้ในการ mock up ให้ลูกค้าดูได้นะคะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะก็คือ Sky Replacer ค่ะ เคยไหมคะเวลาที่เราไปเที่ยวแล้วถ่ายรูป แต่ท้องฟ้าวันนั้นเนี่ยไม่เป็นใจเอาซะเลยนะคะ ไม่มีเมฆท้องฟ้าไม่ใส ท้องฟ้าไม่สวย ไม่สดใสนะคะ เราสามารถที่จะนำรูปนั้นๆของเราอะค่ะมาเปลี่ยนท้องฟ้าที่เว็บไซต์นี้ได้ค่ะ อย่างเช่นรูปนี้นะคะ ท้องฟ้าดูไม่สดใสเอาซะเลยนะคะ ไม่เป็นสีฟ้าเลยนะคะ เราก็สามารถมาเลือกให้ท้องฟ้าของเราเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ได้ค่ะ หรือว่ารูปนี้นะคะ ที่ท้องฟ้ามันดูมืดครึ้มมากๆ คล้ายว่าฝนจะตกแล้วนะคะ เราอยากให้ท้องฟ้าดูใสกว่านี้สักหน่อยนะคะ เราก็สามารถมาเปลี่ยนที่เว็บนี้ได้ค่ะหวานลองเลือกรูปนี้มาลองเล่นดูนะคะ รูปนี้เนี่ยท้องฟ้าไม่มีก้อนเมฆเลยค่ะทุกคน เป็นสีทึมๆนะคะ ทำให้รูปนี้ดูไม่สดใสเลยนะคะ เดี๋ยวหวานจะลองเลือกท้องฟ้าที่มีก้อนเมฆทำให้รูปนี้สดใสขึ้นนะคะ แล้วกด generate ค่ะ ปาดมาปุ๊บ เป็นยังไงบ้างคะ เรามีท้องฟ้าแล้วนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราลองใช้เป็นท้องฟ้าที่ดูแบบ vanilla sky แบบนี้แล้วกันนะคะ กด generate ค่ะ ท้องฟ้ากลายเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วมันก็ค่อนข้างเนียนมากๆเลยนะคะ ใครถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยท้องฟ้าไม่แจ่มใสนะคะ ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนท้องฟ้าได้ที่เว็บนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ remove background นะคะ หรือว่าการ replace background นะคะ บางฟังก์ชันเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเงินให้กับเว็บไซต์ก่อนนะคะ เราถึงจะใช้ฟังก์ชันนั้นๆ ได้ค่ะ แต่ก็มีฟังก์ชันหลาย ๆ ฟังก์ชันนะคะ ที่แพ็กเกจฟรีเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ คุณก็สามารถมาเลือกใช้ที่เว็บ Clipdrop AI นี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับเว็บ Clipdrop AI นี้นะคะ การใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่เคยใช้โปรแกรมตัดต่อ ไม่เคยใช้โปรแกรม Retouch อย่าง Photoshop มาก่อนนะคะ คุณก็สามารถมาใช้เว็บ Clipdrop ในการปรับแต่งรูปของคุณได้ง่าย ๆ เลยค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีและ AI การวาดรูปหารายได้เสริม รวมถึงการทำ digital product นะคะ ก็สามารถติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ Lemon 8 นะคะ เพราะแต่ละช่องทางเนี่ยหวานก็จะแชร์ข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย